เอฮ้ยวากไไก่ก่ฮะตกลงกับเซฟชุ่มละเห็ดลาบเห็ดลาบแบบมันมีหลายสูตรนะลาบแตเนาะลาบเหนียวหรือว่าลาบขว่แบบลาบเป็ดหรือว่าลาบแบบทั้งเหนือแล้วลาบเป็ดวิ่งลงในลงในลงไาจัดจักพักกองข้าวออกปลูกแบบอิดาอะไรก็แล้วกันนะอือแบบลาบไม่ต้องเห็ดเย็ดกันเลยอืนจัดได้ สบายดีทุกคนตอนเช้าเานะเ้านี้อยู่พพกนทีอยู่สัวอาหารพลอยชลินเนาะน้ำเขี่ยวงามนะ้ำผู้สวยงามเนาะต้นไม้กะเขี่ยวสะอีเพราะว่าฝนตกเมื่อวานนี้อ่าฝนตกเนาะดูขวาเขากะดอกไม้อย่างอ่าคไในปินสายบอซเ้ือผล่นออกมาไล่พายนายงาไปเบ่งน้ำกัเขียงงามดีเนาะนี่ตอนนี้กำลัง ทีมงานให้ไอ้น้องทีมงานมากำลังก่อสร้สงางตรงนี้เนาะเห็ุเป็นบอลไทยฮุกเหตุเป็นบอลไทยฮุกเ,เ,เวลาลูกค้า,างานเข้ามาเน,ะนาะงานเขามาจากหน้าห้างแล้วก็คิว่าง่านออกมานี่ออกมาเนี่เพื่อมายืนไทยฮุกตินหลังปินหลังไปใส่ม,มุมนี้เนาะอ่านี่แล้วก็โตก,กับกำลังให้เบาดินเนาะไปตัดไม้ไผ่ยำตบแต่งห้านใหม่ตบแต่งสวนกลางน้ำใหม่เนาะสองฝากเลยให้มันดูดีเป็นรถกเก่าแล้วก็ แขกคนมาก็จะมายืนทายหปอยูน็คแ,แบบสะดวกสบายเลยแดบบ่มนี้ยังบังแล้วนะนะเดี๋ยวพาไปบ่งเน่อยนะลูกค้ายางเข้า,าขมาจากหน้าห้านพนูดเนาะแล้วก็ย่างเข้ามาก่อนจะข้ามขวงมางบริเวณทายหปอยู่นี่กนแล้วกย่างเขามาสิาแต่านัญลักห้านตู้มีแคนข้างหน้านงเข้ามาสิแล้วก,วก็ปกติมันจะเป็นต้นไม้ต้นดอกเข็มบังเลยเนาะตต้วาชิจะอ,ออกเครื่องหนึ่งจอออกเครื่องนึงแล้วก็ มาอยู่มุมนี้ไปยืนเลยยืนบนเศษไมเนะอเอ่อบนเศษไม้เาเห็นบนยืนอยู่นี่แล้วก็ยืนป้นหลังแบบนี euh. ้จะได้มุมนี้เลยเนาะถ้ายหูปจะได้มุมนี้เลยอ่าหรือว่าหรือว่าใกล้กว่านี้มันคืสวยงามเนาะนี่ประมาณนี้สองฟากเลยฟากนี้ก็โทษกับกระสีเห็ดเ้่กันเฟากนี้จะได้ได้มุมนี้เนาะกระสีงามคนละฟากเนาะได้ได้คนละแบบได้สองหุบแบตไปแล้วกันเนาะประมาณนี้เกจ้ากำลังขุดละไอ้น้องกำลังขุดกำลัง เนียนเงาเนียนเงแหละเห็ดบอลไทยฮุบนอนเน้นบอลไทยฮุบไปลูกค,ค้านะเนตืนเตืนไม่ดอกไม้ดอกนี่านายเต็มสา,ายจำได้กะเต้มนี่นะกำลังออกดอกปีกายปีก่อนนี่กะทอดแลด้วดูมันออกดอกเลยลาย,ลายนะแล่วแล้วกะโควิดมาได้ปิดห้างสองรอบตอนดอกงามๆนะตอนปีนี้ร้อเบิรงว่าตอนดอกออกล,ลายนี่ได้ปิดห้างบอกว่าช่วงนี้ โควิดคือสิมาอีกแล้วไหมอืมตัวไหนน้องทีมงานเรากินข้าวตัดกโกไผ่พุ่นตัดเอาต้นไม้ไผ่ใหญ่าย่ะไม้ไผ่ใหญ่ไม้ไผ่น้อยเาหลายเนาะเอาชิมาตกแต่งโตอยู่กลางน้่มนี่ทั้งสองฝั่งเลยล้อเบิรงกจะออกมาเป็นหุบกันเลยเนาะสวงามหรือบ่งามกัดล้อเบิรงเนาะไปไปเบิรงเมนูโตโต้ไดเมนูมาเออปุกฝากไม่จะโดนพุ่นให้กันแล้วลุกคนละไปเบิรงเมนูอย่างเนาะท้องทำงานเรากำลัง ลกขวดให้ลกได้ป้ะลกได้ปะลกได้ป้ะฮะต้องได้ลวกบ่โอ้โบลวกติเพราะว่าสเห็ดลาบเห็ดราบดิบเด้อืมนี่ไห้หัวไม่อย่างเนาะเป็นไก่ชนิดหนึ่งไก่ชนิดหนึ่งเจ๊ปุฝากมาแต่หลวงํำทามให้แต่โดนละโจ๊โเสียมาเห็ดราบแบ่งให้ตุพอร้อมโทถามสามรจดกตทุพอแล้ว โดยเว่าเห็ดลาบคือลาบเป็ดก็ได้เห็ดลาบเหนียวก็ได้หรือว่าครับมันโบสดเขาก็เอาไปตากแห้งตากแห้งแล้วก็เอามาเห็ดอ๋อแหลมเต๋หวายต๋ออย่างที่นั่นรอเบิรงเนาะเดี๋ยวในตอนนี้ให้ทีมงานเราลบคนก่อนแนี่เก่งเนาะแนี่เก่งมาโดนแล้วสองสามเดือนแล้วซื้ออย่างแล้วก็ตะวันเนาะตะวันอตะวันมาเต้แข่งเด็ดตะวันเคียดมาเตะตะวันเครียดมาเต้ ทางใต้เรานะครับะอยู่ลำตัวโตสองสามเดือนเลยนี่หาการกับเจ้ากะหาเพื่อเลี้ยงชีพหาได้หลายเขากข็มาขายเพื่อเอาไปแลกเปลี่ยนเดเาเงินไปแลกเปลี่ยนซื้อแล้วอื่นที่เขาหาบ่ได้นั่นเองเนะเาะเขา็ายสุดามาหลายเนาะมันเป็นอาหารการกินของคนแหละมันก็เป็นวัฒนธรรมของคนเขาหมุนเวียนกันไปเนาะคนกินอันนี้ชัดมันก็กินอันนั้นมันก็เปลี่ยนกันไปกินกันมาโอ้ยมันมันอยู่ด้วยเน่ะมันใหญ่ดิโนโลป่ายอดดิโนเนาะพอดด้โนโลหนึ่งนี่นโลน,น,นโลป่ายพอดบ่ น่าจะหดเนาะตัวใหญ่แฮงอ่ะให้บัตรวันเพิ่นลดขนให้ตโตๆกันเนาะเส็ยบแทนเส็ยบแทนลนจักหน่อยลนลุนไก่จักหน่อยนเนาะนี่ยุค้าสร้างวันนี้ปิ้งปลาเนี่ปยปิ้งปลาก็ไม่หยังปิ้งปลาหมึกฮะเือดี๋ยวปิ้งเสื้อผีเสืออะอะเอ้อเออเดีว่าเมนูเอาเมน,นไก่ก่เด้อเอาโฟกัสที่ไก่เนาะลนลนนิดนึงเอาขนอ่อนออก คนอ่อนคนน้อยอ,อ่ะระบอกใหม่มหมดเองเมทซุปไรดิอย่าไปทิชชู่ก่อน,นะอนเด้เพรมันดึงเรื่องเออไม่ดึงเรื่องไม่ดึงบ้างเอาเป็นวาใช่เดี๋ยวล้นน้อยกนะ่อนนะฮะตกลงกับเซฟสวมละเห็ด <c oughs> ลาบเห็ด <c oughs> ลาบแบบ มันมีหลายสูตรเราลาบกันเนาะลาบเหนียวหรือว่าลาบขัวแบบลาบเป็ดหรือว่าลาบแบบทั้งเหนือเล้าลาบแบบปิ้งฮะถกลงได้ว่าเอาเป็นลาบลาบปิ้งเขาจะเอาหนังออกมาหมูม้าเลือหนังออกมาแล้วไปต้มแล้วก็ลือเอาซิ้นออกมาเราชิ้นเปปิ้งปิ้งําราแล้วมาซับอ่าประมาณนี้เนาะแล้วก็จิงมาลาบหรจิงมาฝักมาอย่างที่มาป <tr> ุงแ er. <tr amp us>. ่งอีกรอบนึงอันนี้เป็นมันมีหลายสูตรม้วนวสกินสูตรใดเนาะท่านสดๆรนี่ต้องลาบเหนียวเนาะเชฟสมนะ ไม่ใช่แซ่บทันสุกมันสดๆนะแต่ว่าอันนี้มันเขาปิดไว้เขาก็เลยว่าเอ็ดเป็นกลิ่นซุปซะเพื่อความปลอดภัยเนาะเนี่ยเนี่ยบอกนี่ออกง่ายๆเลยซี่มันก็่ทีคือซิ่งไก่ตอกเนาะสายแบบเดียวกันนะคล้ายๆกันเนาะแบบซิ่งเปตอกเมื่อไหร่โตจัดเป็ตอกทะเบงเอ็ดแล้วได้กลิ่นไป่ตอกมันมีวิธีกินของมันเนาะได้หนังมาละง่ายหนังไก่หนังไก่ โอ้สีมันแดงดีเนาะแต่ว่ายัางสดอยู่ยังสดดีดดีเลยอะเดี๋ยวขานี่โต๊ะที่ปิ้งกินเลยเนี่มักเกลือมักปลาแดงบอกอย่างละปิ้งเนาะเพราะว่ามันหลายมันหลาชิ้นเอือกสลายแล้วชิ้เอ,อือกกับขาขาหนึ่งเนาะปิ้งกินเลยกลยระดูกเดี๋ยว,วเชฟสมซับซับใชไฟอ่อนปิ้ง แป๊บเดียวเนาะอ่านี่แหวนทองขาวๆอีกจังหน่อยแต่ได้แล้วได้นี่แหนพอขาวๆพอมันสุกน้อยนึงเนาะขาดสโล่แล้วก็จะมีมักปีมักปีนี่ปีปีปบบเผาไฟดำๆเนาะเครื่องเมือกใส่น้ำเนาะไก่กับเก็บสุกซับเรียบร้อยเนะาะเป็นตอนอย่างยังดีละน,นี่ต้มวันนี้ต้มแบบใส่ไม่สุนะสกเนาะบ่อนจะคลายแบบเผ็ดยางไงเราลงไปเลยเมนมูนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่า มีทีมงานซอยไหวเนาะเดี๋ยวเห็นมีโอ้เครื่องมือเหลือแป้งนัวแค่นี้ก่อนแล้วก็เพราะต้มไปน้ำกันเลยให้มันมันเปื่อยไปน้ำกันเลยเนาะทางไก่ต้มสุดน้ำมาทันซะต้มจุดนำ้ำจุดแล้วไม่จุ่มแหี่ยนดุอย่างประมาณนี้เน,ะน,นาะทางไหนทางไหนโรงพยาบล้วก็ตัะตักรองข้าวออก ของขาวไก่เขาเนี่ยจะชุบข้าวที่จริงก็ให้มันแดงกว่านี้มันออกแดงนแบบเลือดจักหน่อยเนาะแต่สำหรับได้ต้องฝักให้ละเอียดเลยนะฝังละเอียดเอยดเอาขาวเลยชิ้นไก่เครื่องในใส่ใส่เป็นโอ้ยแซ่บทุกคนใส่ไก่ตับไก่ใส่ไก่หอมห่วยๆภาพอาจจะมืดได้เด้อทุกคนนะหมักปีหมัปีได้เด้อทุกคนเด้อ สีกล้วยครับซับใส่เนาะปกติเขาจะใส่เส่หลายนิดหน่อยเดี๋ยวนี้เขามีเท่านี้เขาใส่เท่านี้แล้วเนี่ยลาบเขากอบกันด้วยทุกคนอบกอบอบกอบปี๊ไฟปี๊ไฟนิดหน่อยแล้วกลับมาใส่น้ำจากสามนัวเนาะมันจะได้ความฝาดความสดสุบนัวมะกอกสมนัวหอมเนาะนีจะน้ำนี้ละดูมันเขาจะทิเห็ดนะทิใส่นะอบก็มีกับบักนาวด้วย cái này nó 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 cái mà còn, nó nó cái nó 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 chút nó chút nó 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 เน็ตตันนี้เป็นอะไรอ,อ๋อเน็ตเป็นกอนอะไรเน็ตสีผมอะสีจันจะสวยงามพพ้่มนะ,จ,ะจัดใสใจจะเป็นแบบออกเหนียวๆน,นะคุณสมบหมกปีกกับหมกเกะปีก็มกเกะไอ้มันมันจะมีควมเหนียวเนาะตขัวแบบเยอะๆหอมไม่ไหม้น่นตะขัวรูวแ้แหละราดนะ ไก่ไก่หอมลูกใปหอมหอมบวงหอมรากหอมปี๊ดหอมหนังไปเท้วใส่เลยอืมได้บอกหลายปันเฮ้ยเยอะแยะเยอเลยเกี่ยวกับามน้อยเจะได้จะได้น่ากินไหมน่ากินไหม แค่ละว่นเ่แน่นชุดสีเป็นจางๆแค่สุดๆเพชรเลยบะเพชร่เพชรเรอเป็นแห้งทีเป็นปนอสีสันมันแบบชุดขาวๆเป็นแรบอยู่เนาะองแบบจีตาจมังเป็รถเป็นรถนี่เน่ามันต้องเพรเพชจันหน่อยเดี๋ยวตัวแบงให้ตัวทอก็ตู้ถุงสองนอยากกินตู้นนน้าก็รอยากกินจัดแตเลยตัวหนึ่งเล้กอกหลายคน โชคสิจานเน่นี่กับคบวเิเลยนี่จนีนะอะปลาเทศสมจัดสวยง,งามเลยเยเอาจับ,บตูนีทุกคน้กจับตกจะบานาขนาดใหญ่นี่นนเออ้ปีนทางนั้นมาดูปีนทางกันล่ามาเออเปีนโอเคอ่ะเดี๋ยวซีมปีนเเทศสมกันนะ <c oughs> ขับใจไล่ๆแต่น้อยตังให้นะ สุดน้ำมันส้ม้อมทุกคนเลยบ่ายได้วันินข้าวสำหรับไก่ต้มต้มกระดูกไก่ใส่น้ำมันสมใส่ผักอีตูโอ้ยเมนูนี้บอกเลยนอกเลยพอแล้วตอนเหี่ยวไรน้ำกับต้ำมันสมเออเอ้นั่นแหละเขาเนียนสดมีหกขาวล่ะแต่แซ่บเแซ่บเลยตัวชิมหนึ่งเขาเหนียวกับเขาเจ้าได้เนาะ มาสบายดีสบายดียดทุกคนเนาะมากินข้าวน้กงกันโอ้นี่นี่นนมีขาไก่พอมขาไก่ปิ้งขาไก่ปิ้งห,หอมเลยมาเนี้ยเบิง้งหอบายครับพักกลับก็เลยม,มนันเป็นบคุยคุยคุย,คยลาบกับพักกลับเลยลับไกล่ลับไก่นี่ทำใหญ่ใหญ่ นุมน่มๆดีขึ้จนจริงเนี่ยเห็ดลับดิบลับเหนียวเลยให้สีแซบ่บเนาะทำเป็นพวกไก่สดนะไก่ตอกไก่สดนี่ครับแต่ทำนี่ก็โอเคแล้วสุดแซ่บแล้วไว้หนังเพราะเชิงไงใครเอากันหอมมะกอกด้วยทุกคนใคบร้องบุคยกินสุดนี่ล้องเอ็ดกิงบุ้งนะ เสมาคว่อมหอมเลาพผักกาดขิวเลยเข้ากันอืมหัวม,มันเดี๋ยวอันนี้เอาไว้มั่ง แฝงกระดูกต้องใช้น้ำมันส้มแบบนี้เนาะเข้ากันดีมาเด้อทุกคนเด้อมากินน้ำกันเด้อแซบไดแซบไดแ,บแล้วเบิ่งการเปลี่ยนแปลงของฮันตโต,ตอีกรอบนึงเนาะมารอบนี้เอาแบบงามบนเกาเลยรอเบิ่งเด้อทุกคนเด้อไอเดียโตจะออกมาแบบไหนเนาะ

tiệt kìa, kìa. chú và khăn nước sốt lát nhiều hay xếp đúng không khăn vô sợ cái tụi hò hình đặc ăn ớ thân bạn mà vải phải xay phô cắt vải hay xay Đạt đẹp nâng con đã bị hết ớ lãm phô vải hay xếp đúng không cái tụi bố mặc vải ừ ba, ở lưới bạc hết lát ở ยังมีไก่ปลาตัวหนึง่ง <c oughs> ยวให้รับไปเห็ดกินหรือเห็ดของเรา มีนกระดูกติ่มมันพี่เขาแทนงพี่เหรออือหึเจี๊กกินลื่นลืนปิ้งไก่ละล่าเนี่ยแซ่บเลยวะปิ้งไก่แบบนี้มันแห้งแซ่บ Ừ. hả? nên điện mà, mới, mới khác lại, mới hai phút thay hoai lái lại. เหนียวๆัิดหน่อยเป็นขึ้นเหนียวๆมัมนมีอ่าน,น้าหมฝาดของอันหมักปีจัดหน่อยเนาะแซ่บแบ๊บ้อมสมุมสม,สม,มก,กอ,อกอีกอต่ละพื้นที่ก็เห็ดบุคือกันก็จะโตกัเห็ดแบบนี้เนาะ อ,อันตร,รายลูกปืนงามในเี่วแตกแล้วทุกคน là bánh hổ Wow, à, nhật chi nắp canh quá Ừ, một Ừ, ngủ ừ. Xếp bóng xương ngay kí. อจอกงน่ำตรงรุ่นนี้ถึองอิม่มไปโอ้เด็ดกรัรแบทบน้ำสุกั้งไหนสุกใสไก่แทบ อทำยังไงสาใจเอาไมาช่วมกับมาแต่ฟงสรีเนะอ่อนดีออื มดท้ำบมดใหญ่บอกทุกคนมาเทน้ำกันเนาะชวนทุกคนมาเทน้ำกันอขออนุญาตเไยคลิปใบกั่ยยหน่อยเฝ้าลูกค้ารอเปิดเพลงเนาะ สมุนกน็ได้เนาะจะมันใจห่อน ครับ,บ <c oughs> มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วงตู้กันกันเด้อสบายดีบายบายไปแล้วแห่งต่อ